จากสถานการณ์แรงงานปัจจุบันในประเทศไทย มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมาก หลากหลายอาชีพ แต่มีอาชีพบางอาชีพเป็นอาชีพต้องห้ามหรือห้ามทำเด็ดขาด เช่น งานแกะสลักไม้ งานขับขี่ยานยนต์ ยกเว้นงานขับรถยกหรือรถโฟล์คลิฟต์ งานตัดผม ช่างเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องดนตรีไทย งานทำตุ๊กตาไทย งานทำบาตรพระ งานทำพระพุทธรูป งานนายหน้าหรือตัวแทน งานนวดไทย งานมัคคุเทศก์ งานเร่ขายสินค้า และงานอื่นๆอีกรวม 27 อาชีพ หากละเมิดหรือกระทำผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าว จะถือเป็นความผิด นายจ้างด้วยเช่นกัน โดยหากใช้แรงงานต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต จะมีความผิดตามกฎหมายที่ระบุบทลงโทษไว้ดังนี้ นายจ้างมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อลูกจ้างต่างด้าว1คน หากทำผิดซ้ำ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 บาทจนถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และห้ามจ้างคนงานต่างด้าวเป็นเวลา 3 ปี แรงงานต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตหรือทำอาชีพต้องห้ามตามที่กล่าวไว้ข้างต้น มีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 50,000 บาท และถูกผลักดันส่งกลับประเทศ ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครนายก ภายในศาลากลางจังหวัดชั้น 1 หรือโทร 037 313 204 ในวันและเวลาราชการ หรือที่สำนักงานจัดหางานทั่วประเทศ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครนายก